วันนี้พวกเรา Epic Time จะมาทำภารกิจสุดโหดกันที่กรงนกร้าง ซึ่งที่นี่เราเคยพากายกิจมา Epic Ghost Car แล้วนะครับ บอกเลยว่าโคตรโหด
ไมโลพี่ผู้การ
ใคร ไอ้มด
โดยพวกเราจะสุ่มเลือกผู้กล้าจำนวน 3 คนเข้าไปพิสูจน์ความกล้า พร้อมกับคำใบ้เพื่อหาการ์ดให้เจอ ใครเจอเร็วก็ได้ออกมาเร็ว ส่วนใครหาไม่เจอก็จะไม่ได้ออกมา
เฮ้ย
มาดูกันครับว่าใครคือผู้กล้าที่ถูกเลือกไปดูกัน
มาครับผมใครจะได้เข้าคนแรกมาหมุนกันเลยครับ อันนี้คือไม่มีนะอันนี้คือไม่มีนะ
ไมโลพี่ผู้กันไมโลพี่ผู้กัน
ใคร ไอ้มด
พี่ผู้กัน
ไอ้ก๊อฟไอ้ตาล
เฮ้ย
ไป ไอ้มดไอ้ก๊อฟไอ้ตาล ไม่เขาไม่ได้มีหาล็อกเกอร์เปล่า แป๊บมีคนโทรมาจริง ไม่เราไม่หมุนทีเดียวเหรอ
ทีเดียวเลยพี่ทีเดียวให้จบ
เฮ้ยแป๊บควรเอาใหม่นะเพราะเราเพิ่งมาเปลี่ยนกติกาไงเมื่อกี้บอกว่าหมุนไปว่าหมุนไปว่าหมุนไปทีเดียว ไม่มันควรเปลี่ยนใหม่
เฮ้ยคุณหมุนที่เจ้าของช่อง
ที่เดิมที่เดิม
เนี่ยอันเนี้ยได้ผู้กันรอดู
เอามีจิตสำรวจ
ไปเลย
เฮ้ย
ไอ้ผู้กัน
ทำไมต้องไปฐาน
คนที่สามใคร
พี่ทิม
ตาเลยตาเลย
ทีมก็ชอบเรื่องพวกเนี้ย
ไม่ได้ชอบ
ไม่รู้
ไม่รู้
แล้วฝั่งนี้หมดเลยช่วงนี้เราอยู่ฝั่งนี้ว่ะเฮ้ย
ยอดพี่จับมือทำไมกูเข้า สุดยอดอะไร
ไม่จะเข้าแทนเหรอ
โอ้จับมือไม่เป็นไร
คนแรกไปฮะ
โอ้โอคำใบ้แรกคือชานชลาที่9เศษ3ส่วน4ค่ะ
เดี๋ยวทะลุเสาเข้าไปเลย
9 3ส่วน4
รถไฟฉัน
ไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จัก
แฮร์รี่พอตเตอร์ไง
ไปดูปะเนี่ย
9เศษ3ส่วน 4
แฮร์รี่พอตเตอร์นะ
ไม่รู้จักไปเลยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวกติกาต้องคืนมือถือมาก่อนเผื่อที่แบบคุณหาคำใบ้ไม่เจอแล้วคุณจะติดต่อถามใครแล้วเดี๋ยวมันจะขี้โกงนะคะ
เฮ้ยไปค้นตัวดิมด
พี่ของครบยัง พี่ว่า เก็บอะไรไว้เป็นตัวเป็นตุ้มออกมา
อุ้ยอะไรอ่ะ
พร้อมแล้วเปิดเครื่องแล้วเข้าไปเลยครับ ตอนนี้ภาณุเข้าไปข้างในแล้วค่ะทุกคนแล้วทีนี้อยากมาลองเดาเล่นๆไหมสำหรับเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เข้าไปต่อ
มีคนที่สอง
คิดว่าคำใบ้คือที่ไหน
ถ้าดูตามแฮร์รี่พอตเตอร์ก็คือเสา
ทุกคนจริงๆมันน่ากลัวมากเนี่ยเขาให้เปิดเสียงวอลไปด้วย ชานชลาเหรอ ชานชลา น่ากลัวว่ะชานชาลา 93/4 เฮ้ยสวัสดีครับเขามาทักทายกูปะเนี่ย ทุกคนผมไม่อยากฟังเสียงนี้เลยผมอยากพูดดังๆหน่อยแล้วกัน ผมจำได้ไว้ทุกคนมีตอนหนึ่งว่ะทุกคนคือที่ทับทิมบอกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์เดินชนเสา
ชานชาลา94มันคือเกี่ยวกับหนังแฮร์รี่พอตเตอร์ที่แบบว่าไปเมืองอะไรสักอย่างอ่ะ
ไม่รู้จักไม่รู้จักไม่รู้จักเกี่ยวกับเสาทุกคนซึ่งเมื่อกี้เป็นบ้านไม่น่าใช่คือตอนนี้ผมพยายามพูดเสียงดังเพื่อผมไม่อยากฟังอันนี้นะทุกคนนะทุกคนนะ เชียน่ากลัวว่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ กลัว เฮ้ย ทุกคนผมได้ยินเสียงเหมือนในย่า เนี่ยเกี่ยวกับเสา เมื่อกี้มันเป็นบ้านคน เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย ทุกคนครับผมได้ยินเสียงจากในป่าแล้วน่ะ เฮ้ยแต่มันอันนั้นมันเป็นเสาเหรอหรืออะไรวะน่ะ เฮ้ยมันเป็นเสาเหรอเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยใครอยู่ต้นไม้ เฮ้ย ใครอ่ะเฮ้ยใครอ่ะจริงๆ กูไม่กล้าเดินไปอ่ะทุกคนผมไม่กล้าเดินไป เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรขนลุกจริงขนลุกจริงทุกคนเสียงอะไรอ่ะ เนี่ยเสาเยอะๆ ทุกคนเราเจอเสาแล้วผมว่าการ์ดโจรนะอยู่ที่เสาว่ะเพราะว่ามันเกี่ยวกับเสาบ้านนี้มีเสาเยอะสุด เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยใครอ่ะ ใครอะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ อะไรบิน เฮ้ยเฮ้ย ของจริง หาเสาก่อน เฮ้ยเฮ้ย คือเบื้องแตกทุกคนตกใจ เฮ้ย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  อะไรเขาบอกว่าเสียงเบาๆ9ครับ3 4มันเกี่ยวกับเสาแหละทุกคนแต่เราไม่รู้ว่าการ์ดอยู่ไหนตอนนี้เราหาการ์ดที่เสาอยู่ทุกคน ทุกคนครับ ครับ เจอแล้วเว้ย ผีใครวะน่ะเหี้ยหาคอเดี๋ยวกูด้วยกูเจอแล้วอย่าหลอกนะ เจอแล้วเว้ย อย่ามานะ ยอมแล้วยอมแล้วไอ้เหี้ยกูจะตกลง กูกลัว
เฮ้ยออกมาแล้วว่ะออกมาแล้ว
เมื่อกี้ อยากจะบอกที่กรี๊ดอะผีนะไม่ใช่พี่
อ้าวเสียงพี่เอกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ ไม่มีคำว่ากลัวไปดูในฟุตได้เลยอะ กลัว อ่อนอ่อนอ่อน ยอมแล้วยอมแล้ว
เฮ้ยทำไมคุณมาไวมากเลยอะ
โอเคโอเค
มาคิวที่สอง
คิวที่สองไปเลยมา
เชิญ
ผมบอกเลยไฟหัวกล้องคุณอะไม่ได้ช่วยเลยครับมืดหมด
อ่ะจับเลย คำใบ้ของผู้กันคือฉันอยู่มานานมากฉันอยู่มานานสุด เอาคำใบ้ไปด้วยเอาโทรศัพท์มา
ไม่มีอะไรเลยเหรอไปอย่างนี้เลยเหรอ
นี่ไง
แต่พี่เอกเจอไวนะ
อันนี้พูดยอมรับนะถ้าสมมติว่าทีมไม่บอกเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์อะพอบอกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วเป็นหลายรถไฟ ก็เลยมุ่งไปที่บ้านที่มีเสาแต่ของผู้กันอันนี้ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรวะเนี่ย
กันง่ายมาก
คืออะไรวะ อ่ะลองเอาพูดลองวิเคราะห์ชื่ออะไร
ชื่ออะไรไม่ใช่คำใบ้อะไร
ไม่ ชื่ออะไร
ฉันอยู่มานาน
ใช่อยู่มานานสุดก็น่าจะ
จอมปลวก
น่าจะ
ต้นไทร
ต้นไทรต้น
อุ้ยมันมืดอ่ะมันมืดเกินไปอ่ะเดี๋ยวกันนะ ขอวิเคราะห์โอ๊ย sorry ขอวิเคราะห์ก่อน อะไรอยู่นานสุดบอกหน่อยได้ไหมคะ ไหนเนาะ ไม่มีหรอกคืออะไรอ่ะ เขาบอกว่าที่โล่ง ไม่กล้าเข้าไปอ่ะทำไงดี ทุกคน เขาบอกว่ามันนานที่สุด อ๋อ ไม่กล้าเดินไอ้บ้าเอ้ย
ใจ ตัวเองท่านผู้เจริญ
เรื่องไม่ได้ดูเลย ไม่กล้าไงนะ ทีมงานหรือเปล่า นานที่สุดคืออะไรอ่ะ เราจะเลี่ยงการเข้าในบ้านนะคะทุกคน โอ้ยแล้วกล้องก็มองไม่เห็นโอ้ ไม่เอาจอมปลวกอยู่ตรงไหน แต่กรงนกก็นานอ่ะ เอางี้ <coughs> น้องที่เรียกชื่อพี่วันนั้น บอกหน่อยได้ไหมคะอะไรอยู่นานสุด ทำไงอ่ะของก็ยังหาไม่ได้ โอเคแล้วเรากลับไปก็เจอตัวนั้นนะ มันต้องเป็นจอมปลวกสิบอกแล้วเราก็ให้คนโง่โง่แบบหนูมาหาอะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วหนูจะหาเจอไหมอ่ะ เขาก็ไม่ช่วยหนูเลยตอบหนูหน่อยได้ไหม ยังหาไม่เจอเลยให้หนูหาก่อนได้ไหมอ่ะ อยู่ข้างหลังแน่เลย พี่ด้วยอ่ะ นั่งคิดตรงนี้แหละเอา มาสิ ไปหมดเลย ก้าวเข้าไปเหรอ ก้าวเข้าไปหนูไม่กล้าก้าวเข้าไป ข้างในเหรอ มันมี นอกจากจอมปลวกก็ต้นไม้อ๋อ อ๋อ แล้วก็ไม่กล้าก้าวเข้าไปแล้วทำยังไงอ่ะ หนูก็อย่าง นานสุดเหรอในบ้านเหรอในบ้านมันก็ไม่นานแล้วนะ ข้างในมันไม่มีอะไรนานแล้วอ่ะทุกคน โล่งไปหมดเลย ลองเข้าไปอีกนิดไหม ดูให้ดีๆคือตรงไหนอ่ะ ออกมาดูให้ดีๆไม่กล้าออกแล้วไงคุณพี่ อุ๊ย เชื่อเขาละกัน อุ้ยนี่ไงจำปลวกไหนอ่ะก็บอกแล้วว่าโอ้โห มองอะไรเห็นที่ไหนอ่ะ ทุกคนตากล้องตกใจ กลัวก็กลัวแล้วหันไปเห็นตากล้องวิ่ง นอกจากจอมปลวกก็ต้นไม้แล้วล่ะหรือเราจะเสี่ยงเข้าไปดูต้นไม้ต้นนู้นต้นนั้นก็ใหญ่อยู่นะ แต่มันมีไอ้นั่นนั่งอยู่อ่ะ มีของไหมนะแต่ก็เข้าดูว่ามีทั้งจอมปลวกทั้งต้นไม้เลยเนี่ย อย่านะ อย่ามองแบบนั้น ไม่น่ามีแล้วทุกคน ออกไปดีกว่า ออกไปนานแล้ว ตอนนี้เหลืออีกต้นหนึ่งก็คือต้นนู้นที่วันนั้นมันมีเชือก มันคือต้นที่มีเชือกอะ โอ้โห คอแห้งบ้างไหมคะ เราต้องเดินไปหาทางโน้นนะ เขามองจังเลย พี่เขา อุ้ย เห็นแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
มายัง
เกิดอะไรขึ้นครับผู้การเขาทักเขาพูดในบอว่าไงเดือดปะพี่พูดถูกไหมน้องผู้การว่าไฟไม่ได้ช่วยหาอะไรเลยใช่ปะ
ไม่ช่วยเลยพี่แบบขนาดไปส่องตู้แล้วยังไม่เห็นเลย
สู้เลยเหรอ
ผมขอยืนยันว่าคนคิดได้โหดเหี้ยมมากนะทุกคนนะ
เยี่ยมนะ
มึง
โอ้ยหัวปูเลยเหรอ
โอเคครับเดี๋ยวเตรียมตัวไมโลเข้าไปต่อครับมา ไมโลเหลือสุดท้ายอ่ะพี่เปิดให้เลย
ต้องจับอะไรละมีอันสุดท้ายละ
เขาเลือกคุณละ
ปล่อยครับความไปคุณพร้อมแล้วลุย
ปล่อยเดี๋ยวโทรศัพท์มา
โอ้โห โทรศัพท์ปลอม
ไมโลเอากุญแจรถมาด้วยไมโล
ไอ้มดคนตัว
ขับรถมา
เฮ้ยกุญแจรถมันอยู่ที่ผม
เอากุญแจรถมาด้วยเดี๋ยวคุณหนี
ไอ้มดคนตัว
ไหน
อะไรเป็นตุ้มๆมาออกมาโอ๊ย ขอเช็คหน่อยสิ
เช็คกางเกงดี
เฮ้ยกางเกงดีๆ ไม่มีอะไรในตัวไม่มีอะไรแล้วครับโอเคมา
โอเคถ้าพร้อมแล้วลุยครับ ครับตอนนี้นะครับคุณว่าบางจากนี้รู้ไหมครับเขาบอกว่าอยากให้แกล้งเพื่อนเขาคุณมาฝึกงานด้วยกันทำไมคุณจะแกล้งเขาครับ
เพราะว่าอยู่ที่ตูมันชอบกวนผม
ควรยังไง
พี่เลยจัดให้นะเราจะแกล้งน้องเขาเนี่ยคือเราจะออกมาหมดทั้งผีทั้งอะไรเราจะย้ายไปอยู่ที่อื่นนะไปดูกันว่าน้องไมโลจะใช้ชีวิตยังไงฮะกับการรอดในครั้งนี้นะ
มาแล้วครับ
ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
โอ้ มีทางว่ายน้ำปล่อยนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นแบบ ปล่อย ปล่อยลงพื้นน่าจะเป็นแบบพวกข้างบนข้างบนอะไรอย่างนี้แน่เลยครับ ผมว่าต้องอยู่แถวๆแบบข้างบนข้างบนเนี่ยครับ ว่า ปล่อย โอ้โห โอ้ พี่อย่าเพิ่งนะผมตกใจนะพี่ ผมไม่ไหวอะพี่ โอ้โหนี่ชั้นหนึ่งเหอะอย่าชั้นสองเลยผมไม่ไหวในชั้นสองอะ โอ้ชั้นหนึ่งครับทุกคนชั้นหนึ่ง โอ้ นี่ผมพยายามฟังเสียงดูครับแต่ว่ายังจับใจความอะไรไม่ได้เลยครับ ทุกคนดูดิ
ทุกครับตอนนี้เราย้ายรถกันมาหมดนะคือจัดให้ทุกคนเดี๋ยวเราไปแอบดูข้างๆเพราะว่ามันคือขนาดหลังติดกับกรงนกนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูข้างๆกัน
ผมพยายามมองดูข้างบนข้างบนครับเผื่อว่าจะมีการแต่ว่าตอนนี้ผมเข้าไปแล้วก็ยังไม่มีอะไรครับพี่อย่าเพิ่งจำสแกร์ผมนะ พี่เพิ่งนะผมตกใจนะ
โบ๊ทครับมีอะไรอยากบอกเพื่อนคุณไหมครับคุณมันเลวมากมันชอบแกล้งมึงเหรอ
ใช่พี่ไมโลชอบแกล้งผม
กูว่าเดี๋ยวมีแก้แค้นกันนะ
มันทำอะไรผมไม่ได้หรอก
เขาคิด
โชคดีนะไมโล
ไอ้โมดคิดแผนเองนะครับให้ทิ้งเพื่อนมึงนี่มัน สุดยอด
โอ้ พี่อย่าเพิ่งมาให้ผมตกใจนะ ผมว่าลองดูตรงต้นไม้ก่อนดีกว่าครับเพราะว่าอาจจะมี ปล่อยอยู่ครับ โอ้โห โห ผมว่าตรงต้นไม้ได้ป่ะครับว่าปล่อย
เราเจอพี่แท็กซี่ที่เป็นแฟนคลับแล้วบอกว่าจอดทำอะไรกันบอกแกล้งเพื่อนอยู่เขาบอกไงเดี๋ยวพี่ทำเป็นคนแปลกหน้าให้แล้วไปโวยวายด่าไอ้นั้นพี่พิมพ์ เมื่อกี้ยืนถ่ายเว้ยแฟนคลับลงหาว่าทำอะไรกันบอกว่าแกล้งเพื่อนอยู่นะตอนแรกคิดว่าแบบจะแกล้งเพื่อนทำไมรู้ไหมเขาบอกว่าไงเดี๋ยวพี่ไปแกล้งให้ไปไล่เขาให้พี่โก้ยิ้มอย่างเงี้ย อันนี้คือผมบอกนะว่าผมไม่ได้เตรียมเอ็กต้าหรือเตรียมพี่เขาอันนี้คือคนที่มาจริงๆเมื่อกี้เลย เลยบอกว่าออกไปออกไปอย่างเงี้ยแทนที่เขาจะห้ามเรานะ ประชาชนช่วยส่งเสริมมึงดวงตก
พี่ครับอยู่ไหนตรงไหนแล้วครับ พี่เฟิร์นอยู่ไหนอะพี่ เฮ้ย พี่เป็นคนไหมครับ ผมมีคนเลยครับ เออ พี่ผมไม่ไหว เอา เอา แช่ เอา อ๋อ อ๋อ ปล่อย
ปล่อยครับทำให้คุณ
เพราะว่าปล่อยทิ้งค่ะทิ้งผมคนเดียวตรงนี้ ทำกันได้ลงคอ คนเราผมกลับมา
พี่ครับ พี่เห็นรถดำเหลืองไหมครับ เห็นรถตู้ดำเหลืองไหมครับพี่ ไม่เห็นเลยครับพี่หน้าปากซอยไม่มีเหรอครับ สวัสดีครับพี่ขอบคุณครับ พี่เห็นรถตู้ไหม มาข้างหน้าซอยอ่ะพี่ ไม่มีนะครับทำไม ผมถูกทิ้ง
A few moments later.
เฮ้ยคุณนะครับนั่นน่ะ อ้าวรอผมด่วน รอผมก่อน รอผม พี่รอผมก่อน เดี๋ยว รอก่อน รอก่อน
เรามาบ้านที่ต่างจังหวัดของคู่กันทุกคนดูครับ
ไกลมาก
โอ้โหเฟิร์นทุกคนนอนนี่ What the
คือเขาโดนฆ่าแล้วก็โดนยัดไว้ในกระสอบ
ผมได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้อยู่ข้างๆผมครับ
เมื่อกี้เสียงคนลากแบบกระสอบอะ
คนมันไม่เห็นยังไงมันก็ไม่เห็นนะครับ
เอาอะไรอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้มีใครอยู่กับไมโล อันนี้ได้ยินจริงนี่เราไม่ได้เฟกอันนี้ผมได้ยินอันนี้ผมชัดเลยไปครั้งแรกผมได้ยิน โอเคหยุดก่อนครับโอเคเดี๋ยวเคลียร์นี้ครับกลับก่อนใจเย็นนะเดินเดินเดิน